มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจ High age นะครับ เมื่อเราพูดถึงเมนูแหนมนั้น หลายคนนะครับก็จะคิดถึงเมนูแหนมหมู แหนมเนื้อ แต่ว่าในวันนี้นะครับผมมีเมนูแหนมเห็ดมาฝาก จะมีวิธีการปรุงอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยครับในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
โอเค ตอนนี้เราจะมาสู่กระบวนการของการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า
แหนมเห็ดนะคะเป็นอาหารทางเลือกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารแนวพืชผักหมักที่มีขั้นตอนการทำคล้ายกับแหนมที่ทำจากเนื้อหมูแต่ว่าจะสะอาดและปราศจากพยาธิค่ะรวมทั้งมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะกินดีอยู่ดีขอนำเสนอสูตรเด็ดแหนมเห็ดนางฟ้าภูฐานจากป้านาธนพรโพมั่นผู้ผันตัวเองจากมนุษย์เงินเดือนมาทำฟาร์มเห็ดอบรมเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ รู้สึกว่าคือเราทำงานอยู่ในห้องแลบไง เราอยู่กับสารเคมีตลอด แล้วสุขภาพเราก็เริ่มแย่ทั้งๆที่เรายังไม่แก่ไม่เฒ่าอ่ะตอนนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเข้าออกอยู่อย่างเงี้ย จนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว อยาก เปลี่ยนและอยากเปลี่ยนตัวเอง โดยที่ถ้าทำยังไงที่เราจะไม่ต้องพึ่งยา พักใหญ่อะค่ะ มานั่งนั่งนอนนอนมองนู่นมองนี่เอ๊ะเราจะทำอะไรดีพอดีนะไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเขาบอกว่าทำเห็ดแล้วรวย ทำเห็ดแล้วสุขภาพจะดี
ฟาร์มเห็ดของป้านามีเห็ดหลากหลายพันธุ์ เช่นเห็ดนางรมฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางนวล เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดเป๋าฮื้อ และก็เห็ดหูหนูค่ะ ซึ่งป้านามีความรู้เรื่องเห็ดแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็นำมาแปรรูปได้หลากหลาย โดยเฉพาะเมนูที่ทำเป็นอาหารได้หลายอย่างค่ะ นอกจากผัดไทยที่ขึ้นชื่อในตำบลลาดหลุมแก้วแล้วนะคะ ยังมีสูตรเด็ดแหนมเห็ดมาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งวัตถุดิบนั้นก็ไม่ยุ่งยากค่ะ มีเห็ดนางฟ้าภูฐานนึ่งสุก บีบน้ำให้แห้งสนิท หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา ข้าวสุก หรือข้าวเหนียวสุก หนึ่ง ขีด กระเทียมสับ หนึ่ง ขีด และพริกขี้หนูสวนค่ะ หากใครที่ใช้เห็ดนางรมฮังการีทำแหนมนะคะ ก็ควรใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เพื่อความสวยงามของแหนมเห็ดค่ะ
วันนี้จะสอนแนะนำในเรื่องการทำแหนมเห็ด
ใช่เปล่าคะ
อยากชิมไหมคะ
อยากค่ะ
การทำแหนมเห็ดให้อร่อย มีเทคนิคนิดเดียวเองค่ะ หลังจากที่เราฉีกเห็ด แล้วเราไปล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ไปนึ่ง หลังจากนึ่งแล้วเราจะบีบน้ำให้แห้ง ถ้าน้ำแห้งได้มากเท่าไหร่ แหนมเห็ดเราก็จะอร่อยเท่านั้น ในกรณีนี้เห็ดครึ่งกิโลเราใช้เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย จากหนึ่งช้อนชาก็จะเป็น
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ลงไป แล้วเราก็จะเคล้า ที่ที่ป้านาบอกว่าทำเห็ดให้แห้งมากเท่าไหร่แหนมเห็ดเราจะอร่อยเท่านั้น เพราะว่าน้ำตาลมันก็เป็นน้ำไหมล่ะคะ มันละลาย เกลือเป็นน้ำไหม อ่า มันก็จะแฉะหมด แย่ๆ มันก็จะไม่อร่อย เพราะฉะนั้นมันต้องบีบน้ำให้แห้ง หลังจากนั้นก็ใช้เกลือกับน้ำตาลเคล้าทั่วแล้วก็ใช้กระเทียม กระเทียมก็ครึ่ง ขีด ใช่ อันนี้ป้า ชั่งมาแล้ว กระเทียมปอกแล้วล้างสะอาดแล้วก็เอาไปสับ สับให้ละเอียดแล้วก็มาเคล้ารวม ไม่ยากเลยค่ะในการทำแหนมเห็ด เพียงแต่ว่าเทคนิคของมันอย่างที่บอกอะค่ะ เห็ดต้องแห้ง ถ้าเห็ดใหม่ๆเลยอะจะยิ่งอร่อย แล้วตัวเห็ดอ่ะใส่กระเทียมแล้วก็จะใส่ข้าวสวย อีกครึ่งขีด กรรมวิธีมีเท่านี้เองค่ะ ในการทำ ทีนี้เห็ดตัวที่ว่าทำแหนมได้อร่อย ก็คือตัวภูฐาน ภูฐานนี่จะทำแหนมได้อร่อยกว่าเห็ดตัวอื่นๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ภูฐานจะออกสีครีมครีมดำๆ แต่ถ้าช่วงไหนที่เห็ดภูฐานเราไม่ออก มีฮังการีออกสีขาวอะค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
เราก็เข้ากับ
ทีนี้ทีนี้พอเราเคี้ยวเข้ากันแล้วถามว่าทานได้เลยไหม ถ้าทานได้เลยอ่ะทุกอย่างมันสุกแล้วมันทานได้แต่มันยังไม่อร่อย เราต้องเก็บไว้ประมาณสามวัน ถ้าอากาศทั่วๆไปอย่างเงี้ย ประมาณสามวัน เก็บไว้อุณหภูมิปกติเนี่ย
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
แหนมเราก็จะเปรี้ยว หลังจากที่เราชิมสามวันแล้ว ถ้าเราคิดว่ามันเปรี้ยวพอแล้ว เราก็เก็บเข้าตู้เย็นน็อกไว้ แต่ถ้าเราต้องการให้เปรี้ยวมากกว่านั้น ก็เอาไว้ข้างนอกอีก ต่ออีกสักวันสองวันอ๋อ
เดี๋ยวมัดมัดมัดถุง
เดี๋ยวเราจะทำเป็นแหนมตุ้ม
อ๋อทำ
ถ้าถ้าแหนมเห็ดเนี่ย ถ้าเราไปทำแบบอื่นมันจะขายไม่ค่อยได้ คนจะไม่นิยม มันต้องเป็นแหนมตุ้มเท่านั้นนะคะ
นี่ทำแบบนี้
ขอบคุณป้านาหญิงแกร่งแห่งคลองขวางบนอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้จัดศูนย์เรียนรู้ทำฟาร์มเห็ด แล้วก็สร้างรายได้ตามวิถีแห่งความสุข อยู่ดีกินดีค่ะ
ขอขอบคุณป้านามากนะครับที่มาสาธิตวิธีการทำแหนมเห็ดให้กับเราในวันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถทำตามป้านาได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับช่วงชีวิตดีไกลโรคนะครับในวันนี้นะครับเราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคมาฝากอีกเช่นเคย จะเป็นโรคอะไรนั้นไปติดตามกับคุณหมอได้เลยครับ
ครับ ก็โรคติดเชื้ออุบัติใหม่นะครับ จริงๆคำนี้หลายท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก แต่จริงๆก็มีมานานแล้วนะครับ ถ้าเกิดนิยามหรือว่าความหมายของโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ จริงๆก็หมายถึงการที่เป็นโรคติดเชื้อ ที่มีการ เป็นครั้งแรก หรือ เคยมีโรคติดเชื้อนั้นมาก่อน แล้วหายไปแล้วควบคุมได้ระยะหนึ่ง แล้วก็กลับมาเป็นซ้ำใหม่ นะครับ ซึ่งการที่ติดเชื้อครั้งแรกแล้วเนี่ย มี การแพร่ระบาดมากขึ้นในเรื่องของจำนวน ของประชากรที่ติดเชื้อมากขึ้น หรือการแพร่ระบาดไปที่ภูมิภาคอื่นๆ จาก ประเทศไทยไปต่างประเทศอย่างนี้นะครับ หรือไปทั่วโลก มันก็มีระดับความรุนแรงที่ระบาดที่แตกต่างกัน นะครับ นี่ก็เป็นนิยามของโรคเรียกว่าโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ หรือ อีกคำหนึ่งเขาจะใช้คำว่าโรคติดเชื้ออุบัติซ้ำ อุบัติซ้ำก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือว่าเคยเป็นแล้วสงบระยะหนึ่งหรือควบคุมได้แล้วก็มาเป็นซ้ำใหม่ ครับสำหรับประเทศไทยจริงๆมีโรคอุบัติใหม่เนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่โรคที่ดั้งเดิมที่เราเคยรู้จักเช่น โรคกาฬโรค หรือฝีดาษอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็บางส่วนก็จะหายไปละ แต่ถ้าคุ้นเคยใหม่ๆในช่วง สิบยี่สิบ ปีเนี้ยก็จะมีหลายโรค เช่น โรค ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า เนี่ยครับ หรือไข้หวัดนกนะครับ ที่มีระบาดอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็โรคซาร์นะครับ หรือแม้แต่โรค เมอร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินหรือเปล่า ถ้าเกิดช่วงนี้ที่ฮิตๆก็ต้องเป็นโควิด นะครับ นะครับมันเป็นธรรมชาติเรารู้มานานแล้วว่าไวรัสกลายพันธุ์ได้ อยู่แล้วเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าธรรมชาติของการกลายพันธุ์มันจะเป็นยังไงบ้างเช่นกลายพันธุ์แล้วแพร่กระจายได้เร็วขึ้นแต่ความรุนแรงจะลดลงหรือกลายพันธุ์แล้วความรุนแรงมากขึ้น อย่างเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับว่าไวรัสแต่ชนิดนั้นหลีกหนีจากยาหรือวัคซีนที่เราใช้ไปมากน้อยแค่ไหน ครับถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าโควิดเริ่มสถานการณ์ดีขึ้นเยอะนะครับ จะพยายามประกาศเป็นโรคประจำถิ่น แต่ทุกวันนี้ในข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆไวรัสก็ยังกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับ นอกเหนือจากที่เราทราบดีอยู่แล้วมันก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆอยู่ดี มันก็จะแบ่งเป็นสองอันคือการป้องกัน การป้องกันคือการฉีดวัคซีนนะครับนอกจากนอกเหนือจากการดูแลตัวเองเนาะไม่สัมผัสเว้นระยะห่างใช้หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะครับการป้องกันที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือการใช้วัคซีนป้องกัน จะเห็นว่าช่วงแรก เราก็ไม่รู้ว่าวัคซีนชนิดไหน ได้ผลเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่บอกนะครับเพราะมันเป็นโรคอุบัติใหม่จริงๆ ก็ต้องไปศึกษาว่าไวรัสชนิดนี้ที่ก่อให้เกิดโรคเป็นชนิดไหนจะมียาอะไรที่จะป้องกันได้บ้าง ก็ยังดีที่เรามีประสบการณ์เรื่องของไข้หวัดใหญ่มาพอสมควรนะครับแต่อย่างที่บอกกันไปเนื่องจากว่าวัคซีนโควิดมันเป็นวัคซีนใหม่จริงๆถือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้ามากนะครับสมัยก่อนกว่าจะผลิตได้เป็น หลายร้อยล้านโดสหรือพันล้านโดสเนี่ยมันต้องใช้เวลามาก เดี๋ยวนี้มันเทคนิคมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมันถึงได้ช่วย save ได้เยอะพอสมควรนะครับขนาด save ได้เยอะก็ยังมีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับ แต่ณข้อมูลปัจจุบันที่ยืนยันแน่ๆคือวัคซีนเนี่ยป้องกันได้โดยเฉพาะป้องกันความรุนแรงอาจจะไม่ได้ป้องกันติดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างน้อยลดความรุนแรงได้แน่ๆนี้ก็เรายังคิดว่ามันมีความปลอดภัยและเหมาะสม ส่วนการจะฉีดชนิดไหน ปริมาณเท่าไหร่มันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล นะส่วนการดูแลสุขภาพทั่วไปเนี่ย ก็หวังว่า มันดีต่อไม่ใช่โรคระบาดอย่างเดียว มันดีต่อสุขภาพอื่นๆทั่วไปด้วยเนาะยกตัวอย่างเช่นการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนให้เพียงพอนี่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญนะออกกำลังกายเท่าที่เราทำได้ในส่วนที่เหมาะสมกับแต่ละวัยแต่ละเพศอันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้างดี นะครับที่เหลือ ก็คงเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่น ถ้ามีวัคซีนหรือที่ป้องกันได้ก็ใช้ เพราะว่าป้องกันต้องดีกว่าตอนที่ป่วยหรือเจ็บป่วยแล้วมาแก้ไขทีหลัง ครับ
การไม่มีโรคถือเป็นลาภอันประเสริฐ ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงหลักของการประกันภัยกันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะไปรู้จักกับคำศัพท์ของการประกันภัย จะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ
ครับการประกันภัยนะครับก็อาจจะมีคำศัพท์นะหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกกันในวงการประกันนะครับนะซึ่งท่านผู้ชมนะท่านผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีความหมายว่าอย่างไร นะครับตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับว่ามันมีความหมายอย่างไรจะได้ได้ประโยชน์จากการทำประกันอย่างเต็มที่นะคำแรกนะฮะกรมธรรม์ นะครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆเป็นสัญญาประกัน นะครับว่า อย่างเช่นถ้าเป็นประกันชีวิตเนี่ยกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับก็จะเป็นการอธิบายถึงนะครับว่า บรรดา ความตายเนี่ยนะครับ ในกรณีไหนบ้างนะที่บริษัทจะคุ้มครองเป็นประกันประเภทไหนการจ่ายเบี้ยประกันต้องจ่ายอย่างไรใครเป็นผู้รับประโยชน์ต่างๆนะก็เปรียบเสมือนเป็นสัญญานะประกันภัยนะอันนี้คือกรมธรรม์คำแรกนะครับ ทุนประกัน นะครับนะฮะหรือจำนวนเงินเอาประกันเนี่ยนะก็คือเป็นจำนวนเงินนะที่บริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายให้นะครับเมื่อ ผู้ผู้ทำประกันเนี่ยนะครับเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยต่างๆนะนี่คือทุนประกัน นะส่วนเบี้ยประกันนะก็คือเป็นเงินนะที่ เราเราท่านท่านที่ซื้อประกันเนี่ยต้องจ่ายนะเป็นรายเดือนรายหกเดือนรายปีให้แก่บริษัทประกันเพื่อเป็นการตอบแทน นะครับ นะอันนี้ก็เป็น คำศัพท์นะเป็นเป็นคำศัพท์ทางเทคนิคที่ผู้รับชมนะก็ควรจะทำความเข้าใจนะกรมธรรม์ทุนประกันเบี้ยประกันผู้เอาประกันผู้รับประกันต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะทีนี้นะครับ มาดูประกันชีวิต นะที่ พูดง่ายๆนะครับคือบริษัทประกันเนี่ยผู้รับประกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทกขคงนะครับก็จะจ่ายเงิน นะให้แก่ผู้เอาประกัน นะโดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อผู้เอาประกันเนี่ยถึงแก่ความตาย นะถึงแก่ความตายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เสียชีวิตนะจากอุบัติเหตุ นะโดนรถชนนะครับ หกล้มหัวฟาดพื้นอย่างเงี้ยนะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ นะหรือเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บ เหล่านี้นะครับก็เป็นเงื่อนไขที่ บริษัทผู้รับประกันเนี่ยก็จะจ่ายนะครับผลประโยชน์ให้แก่ผู้เอาประกัน นะครับ สำหรับผู้สูงวัยเนี่ยนะครับนะฮะถ้าหากสนใจเนี่ยตัว ประกันนะครับ นะที่เหมาะกับผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะมีตัวชื่อประกันนะครับก็จะมีคำว่าเพื่อผู้สูงอายุเอาไว้นะก็จะได้เป็นการจำแนกว่า ประกันที่ท่านกำลังพิจารณาอยู่เนี่ยนะมันเป็นประกันที่ มีไว้เพื่อประโยชน์ของผู้สูงอายุเป็นหลัก นะเป็นประกันชีวิตสำหรับเพื่อผู้สูงอายุ นะครับโดยประกันชีวิตนะครับที่ เหมาะกับผู้สูงอายุเนี่ยที่เป็นสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะที่มีความสำคัญก็คือว่า ไม่ต้องตอบปัญหาสุขภาพใดๆเลย นะครับ นะไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ นะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่สักนิดนึงก็คือว่า หากการเสียชีวิตเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะและการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นภายในสองปีแรกนะของการ ทำประกันเนี่ย บริษัทประกันเขาจะจ่ายนะครับสิ่งที่บริษัทประกันจะจ่ายให้คือเบี้ยประกันที่ชำระมาแล้ว นะบวกกับผลประโยชน์อีกจำนวนหนึ่งนะอย่างเช่น เราไปซื้อประกันประกันชีวิตบอกว่าถ้าตายเนี่ยบริษัทประกันจะจ่ายให้ให้ห้าล้านอ่าขอไปห้าแสนแล้วกัน นะบริษัทประกันจะจ่ายให้ห้าแสนโดยเราเนี่ยผู้สูงอายุต้องจ่ายเบี้ยปีละ ห้าพัน นะครับถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบริษัทจะไม่จ่ายให้เรา ห้าแสน นะฮะจะจ่ายแค่เบี้ยที่เราจ่ายไปให้แล้ว อย่างเช่นจ่ายให้เบี้ยปีละ ห้าพัน จ่ายมาแล้วสองปี บริษัทก็คืนเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทบวกกับเงินเพิ่มอีกไม่เกินไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขว่า ต้องดูว่าทำประกันมาแล้วเนี่ยเกินสองปีแล้วหรือยัง นะถ้าทำประกันมาเกินสองปีแล้วนะทำประกันชีวิตมาเกินสองปีแล้วเนี่ย นะครับไม่ว่าจะตายด้วยสาเหตุจากอุบัติเหตุ จะเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะบริษัทประกันก็จะจ่ายเงินเต็มตามจำนวนที่เอาประกัน นะครับก็จะมีเงื่อนไขสักนิดนึงนะเพราะว่าเกิด นะเพื่อป้องกันนะครับในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งจะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับก็เลยไปทำประกันชีวิตผู้สูงอายุไว้ ทำประกันปุ๊บอาทิตย์หน้าเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับก็ นะก็ไม่ ไม่เป็นธรรมกับบริษัทประกันเพราะฉะนั้นมันจึงมีช่วงเวลาช่วงสองปีนี้แหละนะว่าถ้าหากว่าเกิดเสียชีวิตในช่วงสองปีแรกเนี่ย บริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะคืนเบี้ยประกันที่ชำระมาแล้วนะหรือเงินเพิ่มบางส่วนอันนี้คือในกรณีเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่ถ้าเสียชีวิตเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยบริษัทประกันเขาจ่ายเต็มนะตั้งแต่ปีแรก นะครับ นะส่วนประกันผู้สูงอายุนะครับก็สังเกตได้จากชื่อนะครับว่าต้องเป็นเป็นชื่อแบบนะก็จะมีถ้อยคำว่าเพื่อผู้สูงอายุ นะและผู้เอาประกันเนี่ยก็อายุต้องห้าสิบถึงเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าปีนะ นะแล้วก็จำนวนเงินเอาประกันภัยสูงสุดเนี่ยนะ หกแสน บาท นะและที่ลักษณะสำคัญคือไม่ต้องตรวจนะหรือว่าตอบคำถามสุขภาพ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประกันประกันนะครับที่เป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุนะก็คือเรื่องประกันชีวิตนะคือบริษัทประกันจะจ่ายเงิน นะโดยมีเงื่อนไขว่าผู้เอาประกันเนี่ยเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประกันที่ผู้สูงอายุควรจะให้ความสนใจครับผม
ท่านผู้ชมครับ การที่เรารู้คำศัพท์นะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจรายละเอียดของการประกันภัยมากขึ้น สำหรับช่วงรู้ทันไอทีนะครับ เรายังอยู่กันกับพรบ พี ดี พี เอ วันนี้นะครับ เราจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับ พี ดี พี เอ หลังจากที่พรบ พี ดี พี เอ นี้ประกาศออกมาใช้นะครับ ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น เราไปหาคำตอบกับพี่ฉ่างกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับกระผมอีกครั้งนะครับ กับรายการรู้ทันไอทีกับอาจารย์พี่ฉังนะครับผมสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์พี่ฉังจะพูดถึงเรื่องของ พี ดี พี เอ ต่อนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สี่ เรื่องที่ไม่จริงนะครับ เกี่ยวกับ พี ดี พี เอ นะครับ หลังจากสัปดาห์ก่อนเราชมไปแล้วนะครับว่า พี ดี พี เอ เนี่ยมีความหมายอย่างไร แล้วก็ กล่าวถึงหรือมีความสำคัญอย่างไรแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ พี ดี พี เอ ให้มากขึ้นครับ เพราะว่าเวลาเรานำไปใช้หรือทำความเข้าใจเนี่ย เราอาจจะมีการปริวิตกครับ หรือ นำไปใช้ได้อย่างผิดๆนะครับผม หนึ่งครับผมมีคำถามถามมาว่าการถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เผอิญเนี่ยครับไปติดภาพคนอื่นนะครับ โดยที่เจ้าตัวนะครับ เจ้าตัวที่เป็นเจ้าของภาพเนี่ยไม่ได้รับการยินยอมนะครับ จะผิด พี ดี พี เอ หรือไม่นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ คำตอบก็คือในกรณีที่ปกติเนี่ยผมไปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เผอิญมีคนอยู่ด้านหลังภาพนะครับ ติดคนอื่นเนี่ยครับ โดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับ การถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนั้นโดยการติดบุคคลอื่นเนี่ยนะครับ การถ่ายคลิปเนี่ยที่ไม่เจตนาและการถ่ายรูปถ่ายคลิปดังกล่าวไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่ถูกถ่ายนะครับ สามารถกระทำได้นะครับ แล้วก็เป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว นะครับ ฟังอีกทีนึงนะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาผมไปเที่ยวนะครับ สถานที่สาธารณะนะครับ แล้วก็เผอิญผมไปถ่ายรูปตัวแบบนะครับ ที่ผมต้องการ แล้วเผอิญไปติดคนข้างหลังนะครับ คนข้างหลังก็ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมครับ แล้วผมก็เอาภาพเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ตามวัตถุประสงค์ส่วนตัว อันนี้ถือว่ากระทำกระทำได้ถูกต้องนะครับ ไม่ผิด พี ดี พี เอ สามารถเผยแพร่ได้ด้วยนะครับ สองครับ ถ้าเรานำคลิปหรือรูปถ่ายนะครับ ที่ติดคนอื่นไปโพสต์นะครับ ในโซเชียลมีเดีย โดยบุคคลอื่นไม่ได้ยินยอมนะครับ จะผิด พี ดี พี เอ หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือสามารถโพสต์ได้เหมือนเดิมนะครับ หากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว และก็ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะครับ ทางการค้านะครับ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร ไม่ได้มาบอกขอให้เราลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถไปถ่ายภาพเหล่านั้นได้นะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยตามเทศกาลหรืองานต่างๆนะครับ อย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเพิ่ง มีการพระราชทานปริญญาบัตรที่ผ่านมานะครับ มันไม่มีทางเลยครับที่เวลาเราไปถ่ายตัว คนที่เขามาจ้างเราถ่ายรูปนะครับ แล้วไม่เห็นฉากหลังหรือไม่เห็นคนที่อยู่ด้านหลังภาพนะครับ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างนั้นได้ยากนะครับ เราก็คือเวลาเราถ่ายภาพตัวแบบเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะเอาภาพเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในวัตถุประสงค์ส่วนตัว ซึ่งไม่ได้เป็นการเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ภาพเหล่านั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ มีผลกับผู้ที่ถูกถ่ายเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับคนที่โดนเราถ่ายไปนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับสามครับการติดกล้องวงจรปิดนะครับแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนแจ้งเตือนเนี่ยครับมีความผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเปล่านะครับการติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับอันนี้พูดถึงภายในบ้านก่อนนะครับถ้าเราติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือนเพราะว่าเวลาเราอยู่ในบ้านเราเองเนี่ยครับเราก็ถ่ายคนในบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราทำเพื่อการปกป้องอาชญากรรมนะครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับตัวเจ้าของบ้านนะครับ หรือแม้แต่บางทีเราติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ถ่ายบริเวณนอกบ้านเรานะครับแต่ว่านอกบ้านเราก็เป็นบริเวณพื้นที่ของเรานะครับทุกอย่างที่เราทำไปก็คือเพื่อป้องกัน อาชญากรรมนะครับแล้วก็เราอยากจะสิ่งเหล่านี้ไปใช้เป็นหลักฐานในเชิงกฎหมายนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเราก็คงยังไม่ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับเราจะต้องมีการส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปนะครับ สี่ครับเจ้าของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยนะครับจะต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับสมมุติว่ามีคน มาถ่ายรูปเรานะครับเขาจะต้องมีการส่ง consent form นะครับให้เราก่อนนะครับนะ แต่มีบางเหตุการณ์นะครับไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมนะครับหรือหากใช้ข้อมูลดังกล่าวแล้วเนี่ยหนึ่งคือถ้ามีการทำสัญญาแล้วว่าเราเป็นผู้ที่มาช่วยบันทึกรายการให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีการทำสัญญาแล้วสองครับเป็นการที่ มีการบังคับกฎหมายนะครับกฎหมายมีการบังคับเอาไว้อยู่ว่าเราจะใช้ขอใช้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีการขออนุญาตต่างๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นเนี่ยไปใช้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับ นะต่อมาครับเป็นการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้ในข้อมูลเชิงสถิตินะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้วิจัยก็จะมีการบอกข้อมูลกล่าวบอกกล่าวต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์แบบสาธารณะนะครับที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับไปใช้ประโยชน์ได้ครับผมโดยที่ไม่แสวงหาผลกำไรต่อตัวเราเองครับผมขอบคุณครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ เราจะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร เพื่อเป็นการป้องกันการนำข้อมูลส่วนตัวของเรานั้นไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ช่วงชีวิตดีมีสุขวันนี้นะครับ เราจะไปพูดคุยกับคุณชวริตจริตธรรม อดีตผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่ง ที่เกษียณตัวเองออกมาเพื่อดูแลครอบครัว ในระหว่างที่ดูแลครอบครัวนั้น คุณชวริตก็ได้มีกิจกรรมต่างๆทำมากมาย จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชาวลิตจริตธรรมนะครับ ปัจจุบันก็อายุ หกสิบหก ปี นะก็ เป็นผู้ มีอายุนิดนึงนะครับ ก็เป็นผู้ที่เกษียณจากการทำงานมา แปดเก้า ปีแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกษียณทำงาน ผมก็ทำงานมาในภาคเอกชนนะครับ จะเป็น ภาคธนาคาร โรงงานอุตสาหกรรมนะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ประมาณสักสามสิบกว่าปีนะครับ เราก็เลยถึงเวลาหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะเกษียณอายุก่อน ตอนวัยที่เกษียณตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดปีนะครับ บริษัทสุดท้ายที่ได้ทำเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่เราได้มีโอกาส ไปเริ่มทำตั้งแต่บริษัทที่เริ่มต้นเป็นบริษัทของต่างชาติด้วยนะเราเป็นพนักงานคนที่สี่ นะของบริษัทนั้น แล้วก็ ทำมาตั้งแต่เรามีคนกัน สามสี่ คนอย่างที่ว่านะจนกระทั่งวันที่เราออกจากเดินทางออกมาจากโรงงานนั้นเนี่ยก็มีคนถึง สามพัน กว่าคนนะโดยที่เราก็เป็นทีมงานที่ช่วยกันทำมานะด้วยความที่เราอยู่ในบริษัทที่ที่เราได้เริ่มต้นได้ได้ทำด้วยกันกับเขาเนี่ย เราได้มีโอกาสทำงานเป็นงานกับชุมชนมากขึ้นโดยการที่เราตั้งกันเป็นชมรมแล้วเราก็ออกไปทำบำเพ็ญประโยชน์ในท้องถิ่นต่างๆนะฮะ ทำบุญที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของชุมชนนะฮะมูลนิธิต่างๆเราก็เข้าไปอินโวไปทำเรื่อยๆเราไปสร้างฝายกั้นน้ำกันตามชุมชนที่อยู่ ในใน พื้นที่ที่อยู่ต้นน้ำ นะฮะ เราได้มีโอกาสไปทำขาเทียมนะเป็นอาสาสมัคร เมื่อตอนที่เราเกษียณแล้วเนี่ยอาสาสมัครไปทำขาเทียมให้กับคนพิการ ด้วยความคิดที่เราจะไปสนับสนุนต่างๆเนี่ย เราก็ได้ทำให้กับสังคมแม้จะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ย ก็มีโอกาสได้ทำนะฮะมีอยู่งานหนึ่งเนี่ยเรา เราเคยไปทำขาเทียมให้ช้างช้างพิการ ที่โรงพยาบาลช้างโรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปางถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวจนเสร็จนะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าโอกาสที่จะ ช่วย แบบนี้มันหาได้ไม่ยากนะ มีคนถามว่าไม่เหนื่อยเหรอทำอะไรเยอะแยะหมดคือถ้าเราทำทุกวันผมว่าเราเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเนี่ยเราก็ทำฉะนั้น ถามว่าชีวิตในในวัยทำงาน ก็โลดโผนดี <laughs> ได้โลดโผนได้ทำอะไรตรงนี้อะไรต่างๆที่เราอยากทำ จน มันฝังในตัวนะครับ ตอนที่ผมผมเกษียณใหม่ๆเนี่ยผมผมทดลองว่าตัวเองเราชอบอะไรก็พอสมควรนะครับผมทำงานแกะสลักโดยการไปลงเรียนกับอาจารย์แกะไม้แกะอะไรต่างๆงานก็ออกมาดี แต่เรามาประเมินใช่ตัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็พักไว้ก่อนอ่าแล้วเราก็ไปเรียนแบบนู้นเรียนแบบนี้เรียนแบบนั้นจนกระทั่ง เราชอบดื่มกาแฟ เราก็ไปเรียนทำกาแฟเพื่อเราได้ทำเองเนี่ยมันจะได้อร่อยอร่อยหน่อยเหมือนกับที่เราไปทานที่อื่นนะก็ทำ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 มาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาหนึ่งเนี่ยที่ เราเกษียณแล้วนะเราเกษียณถึงอายุเราจะยังไม่ไม่แก่มากนะยังไม่หกสิบเนี่ยถ้าพอเกษียณมาจริงๆมันก็ใกล้ๆแล้วนะครับ คืออย่างวันนี้ผมทำทำร้านกาแฟผมก็ทำร้านกาแฟเล็กๆไม่ได้คิดจะทำใหญ่โตอะไร บางคนมันทำไมไม่ทำอย่างงู้นจ้างคนมาบอกเอ้ยเราทำแค่นี้เพราะว่า คือขอให้เรามีงานทำ คือวันนี้มันเป็นวันที่เราได้ตื่นเช้ามาเปิดร้าน ตกเย็น เรามีเวลาเรามีอะไรต่างๆที่เราได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนระหว่างกลางวันเนี่ยก็เป็นกิจกรรม ผมก็ทำสวนอยู่ทำไร่อยู่ต่างจังหวัดด้วย ทั้งในวันหยุดเนี่ยบางทีก็ไปปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็ คือไม่ใช่ไปดูรดน้ำไปถึงก็ ขุดดิน ใช้จอบฟันดินเลยเหงื่อแตกพักๆพอเยอะๆเนี่ยเราจะขี่จักรยานในร่มมาอยู่อยู่ที่บ้านแล้วมีเทรนเนอร์บางทีก็ออกไปปั่นกลางแจ้งบ้าง เดิน ตอนเย็นๆหลังจากที่เลิกทำงาน ผมว่าผมมีวินัยพอสมควรนะฮะผมเป็นคนที่บริจาคโลหิตตลอด ทุกสามเดือนก็บริจาคไป ประมาณเกือบเกือบเก้าสิบครั้งอะฮะค่อนข้างจะมั่นใจว่าตัวเองไม่เป็นไร เราเนี่ยจะต้องไม่เป็นภาระ ให้กับคนรอบๆตัวเรา คือถ้าเราเจ็บป่วยเมื่อไหร่เนี่ย ล้มหมอนนอนเสื่อหรือเกิดเป็นอะไรที่มันหนักหนาเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เราลำบากอย่างเดียวแล้ว ก็ฝากทุกคนนะครับคนที่อยู่ใน ในวัยขนาดนี้ ในวัยที่อาจจะ วัยที่ไม่ถึงผมก็ได้ทุกคนท่านผู้ชมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยผมว่ามัน เราจะคิดเราจะฝันเราอยากจะทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดถ้าสุขภาพเนี่ยเราไม่ดูแลมันไปด้วย เราไม่จัดการให้มันพอดีกับสิ่งที่จะทำเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันมันจะไม่ค่อย เหลือเราให้เราให้เราภาคภูมิใจกับมันนะฮะ
วันนี้เวลาหมดแล้วพบกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ